โปรแกรม 5 นัดถัดไปของหงแดงลิเวอร์พูล 5 นัดถัดไปของลิเวอร์พูลนะครับหลังจากจบเบรกทีมชาติครับตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ลิเวอร์พูลเสริมไป 4 รายนะครับหลักๆนั่นคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลครับวาตารุเอนโดและไรอันกาเฟนเบิร์ก ทั้ง 4 รายนั้นเป็นตำแหน่งกองกลางทั้งหมดนะครับ ลิเวอร์พูลหลังจบ matchday ที่ 4 ครับก็อยู่ในอันดับที่ 3 ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด และยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 9 ประตูเสีย 3 ประตูมี 10 คะแนน เรามาดูกันครับว่า 5 นัดถัดไปของหงแดงต้องเจอใครกันบ้าง เริ่มกันที่หลังจากจบฟีฟ่าเดย์ครับนัดถัดไปลิเวอร์พูลที่ฟอร์มกำลังดีนะครับเพิ่งเอาชนะแอสตันวิลล่ามา 3-0 จะต้องออกไปเยือนโมลินิวสเตเดียมของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ครับที่เพิ่งแพ้มาแบบเฉียดฉิว2-3 ซึ่งแมตช์นี้ครับจะแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 16 กันยายนนี้ครับเวลา 18:30 น.นัดต่อมาครับในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับลิเวอร์พูลอยู่ในกลุ่ม E ที่มีทีมอย่าง LASK Linz แซงกิลัวและตูลูสครับอยู่ร่วมกลุ่มโดยนัดนี้ครับลิเวอร์พูลต้องออกไปเยือนยอดทีมจากออสเตรียอย่างลินส์ครับในวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนครับลิเวอร์พูลจะเก็บชัยชนะเพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม E ได้หรือไม่ติดตามกันนะครับจากนั้นครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับในวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายนครับเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยถัดมาจากนั้นครับฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับรอบ 2 ครับวันพุธที่ 27 กันยายนช่วงเวลา 1:45 น.ครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ให้หลังอีก 3 วันครับลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกครับในวันเสาร์ที่ 30 กันยายนช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นหงแดงหรือไก่เดือยทองใครจะอยู่ใครจะไปรู้กันครับในสิ้นเดือนกันยายนนี่เป็นโปรแกรม 5 นัดถัดไปของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับถ้าไม่อยากพลาด 5 นัดถัดไปของทีมที่ท่านชอบโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงสรุปผลการแข่งขันกดติดตาม PUSH IT ไว้ด้วยนะครับ